I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
สวัสดีครับ ผมมาวินเกมเมอร์นะครับ ก็ในวันนี้นะ ผมก็อยู่ใน Roblox นะครับ ในใน map ที่ชื่อว่า Greenville กันแล้วเนาะก็ครับ ตอนนี้เกมเขาก็ได้อัปเดตเพิ่มรถเข้ามานะครับ แล้วก็เพิ่มระบบต่างๆเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่า จะมีอัปเดตอะไรบ้างนะ โอเคดูรถกันก่อนเนาะก็มีรถตู้ Volkswagen เพิ่มเข้ามานะครับนี่ต้องใช้ Classic Game Pass นะครับ แล้วก็มีคันนี้เป็นเออน่าจะนะนึกยี่ห้อก่อน Maserati นะครับ แล้วก็มีคันนี้น่าจะเป็น Benz จี แอล ซี นะครับเนาะน่าจะเป็น Benz จี แอล ซี นะ ส่วนคันนี้ก็เป็นตัว จี แอล ซี หกสิบสาม นะครับ เป็นตัวแรงเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นรถเก๋ง Volkswagen นะครับ มีรถกระบะเนาะ มี Porsche เพิ่มเข้ามานะครับผม แล้วก็มี Volvo นะ เป็นรถ เอส ยู วี เพิ่มเข้ามานะครับ ก็รถ Volkswagen ที่เป็นรถไฟฟ้านะ ครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ เหมือนเดิมเนาะ ก็รุ่นเริ่มต้นนะครับ ไม่ต้องใช้ Game Pass เนาะ แล้วมันดีกว่าอันก่อนหน้านี้ยังไงรู้ไหมครับ เพราะอันก่อนหน้านี้รุ่นเริ่มต้นมันจะเป็นซากรถครับ ก็คือสภาพนี่คือเละตุ้มเป๊ะเลยนะ เนาะ ตอนนี้ก็เป็นรถที่ดีแล้วสมประกอบแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะเจอรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม ครับ จอดอยู่ตรงนี้หนึ่งคันนะ ก็ในส่วนของ Option Menu นะครับ ก็ปรับปรุงใหม่แล้วเนาะ ก็เราสามารถเปิดปิด Dealership Music ได้ อ่า ดีเลยนะครับ แล้วก็ปกติมันจะเป็นแถบแบบนี้ใช่ไหมปรับ Option เดี๋ยวเลยครับปรับมาเป็นแบบนี้แล้ว มี Wind Check นะครับ Wind Check ก็คือลมที่มากระทำกับตัวรถนะครับ เวลาเราขับรถสูงๆแบบรถมันจะสั่นอะไรแบบนี้เนาะ มันก็มี low นะครับ medium นะ high นะ excessive นะครับ หรือว่าปิดไปก็ได้เนาะ ผมจะปรับไว้เป็น low แล้วกันเนาะ เพราะผมลองปรับแบบ high แล้ว สั่นเป็นเจ้าเข้าเลยนะครับ สั่นกึกๆเลยนะ ไม่รู้จะสมจริงไปไหนนะครับ แล้วก็ kick down behavior นะครับ ก็คือการ kick down ของรถเนี่ย มันจะมีให้ off ใช่ไหม มี on accelerator only แล้วก็ downshift only นะครับ ก็คือถ้าเรา on เอาไว้เนี่ย มันจะเร่งรอบขึ้นแล้วก็ตบเกียร์ลงให้เราด้วยนะครับ แต่ถ้า accelerator only ก็คือเกียร์จะอยู่เกียร์เดิมนะ แค่รถเร่งขึ้นอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้า downshift only ก็คือมันจะตบเกียร์ลงอย่างเดียว แต่ไม่เร่งขึ้นให้เนาะ แต่เวลาเราขับรถด้วยความเร็วเท่าเดิมครับ ถ้าเราตบเกียร์ลงรอบมันก็จะขึ้นอยู่แล้วนะ อืม แล้วก็ Ragdoll Physics ครับ ก็คือเป็นพวกตัวละครกลิ้งเนาะ กระเด็นกระดอนนะครับ เอ อี วี ปิดได้ Auto Flip Vehicle ปิดได้ Auto Hold Brake ปิดได้ Auto Start ปิดได้ครับ การชนปิดไว้เลยเนาะ เกียร์ผมปรับเป็น Realistic ดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมจะ on ไว้เลยแล้วกันนะครับ Kick Down เนาะ Kick Down ก็คือเราขับขับรถอยู่ใช่ไหม จากเดิมเราเหยียบคันเร่งอาจจะครึ่งนึง แต่เราต้องการจะเร่งแซงแล้วก็กระทืบคันเร่งลงไปเพิ่มนะครับ จนสุดอะไรแบบนี้เนาะ โอเค ว่าแต่เราจะขับรถคันไหนไปดี งั้นขับ บี เอ็ม แล้วกันครับ ปิดไฟหน้าเราจะเทสรถครับ อ๋อ นี่ไง นี่ไง รอบมันจะสูงขึ้นครับทุกคน โอเคนะ ถ้าเราเปิด เออ เขาเรียกว่ายังไงอะ auto ถ้าเราปิด auto start ไว้นะครับ เวลาขึ้นรถเราต้องมากดปุ่ม start นะ เอาปรับเป็นโหมด S ได้ครับทุกคน เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมรู้แล้ว ให้เข้าเกียร์ S ครับ จะไปกดตัว M เพื่อเปลี่ยนเป็น semi หรืออันนี้นะ เพราะเราต้องเปลี่ยนเกียร์เอง เป็น manual ครับ ให้ไว้ auto เลย วิธีประหยัดน้ำมันคืออะไรรู้ไหมครับ เวลาขับรถพอใกล้ถึงเป้าหมายนะครับ ก็ให้ดับเครื่องเลย นี่โอเค แล้วก็อ่าเดี๋ยวผมลองปรับ Wind Shake ให้เป็น High ให้ดูครับอ่ะไปนะครับ ตอนนี้เราจะขับแค่ประมาณ แปดสิบ นะ โอเคครับ พอขับเร็วขึ้นครับ เห็นไหมทุกคน รถมันจะสั่น สั่นแกะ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 นะครับ งึกงึกงึกเลยนะ เห็นปะแต่ผมว่าสำหรับผมนะ ขอปิดเถอะลายตานะครับ เอาเป็นโล โลเนาะ นะครับ สามารถดับเครื่องในขณะ ในชีวิตจริงมันดับไม่ได้นะรถอ่ะ ถ้าถ้าเราขับขับอยู่ได้ไปกดปุ่มนะครับ เฮ้ย ดับเครื่องแต่รถ แต่แล้วถ้าเราเปิด Cruise Control ไว้ครับ รถมันยังวิ่งไปนะ โอ้โห รู้สึกว่าตอนนี้เกมจะกระตุกมากครับทุกคน ก็เกมนี้ถ้าปรับกราฟิกประมาณสักเกิน เกินระดับกลางมาสักประมาณขีด ประมาณสองขีด สามขีดนะครับ ก็น้ำก็จะเป็นแบบใสเลยนะครับ เพื่อความสมจริงถ้าคอมใครแรงก็ปรับปรับไปเลยครับ แต่อย่างของผมเดี๋ยวผมกะว่าจะขอลดหน่อย แต่ตรงนู้นเราไปเราขับรถเลาะชายฝั่งกันได้นะครับ แล้วเรารถขับสี่แล้วครับ ไม่ต้องกลัว เห็นไหมลุยน้ำได้สบายๆเลยครับ รถขับสี่ เราปิด traction ดิ ถือว่าเขาเพิ่มอัปเดตครั้งนี้นะครับ จะเพิ่มความสมจริงของรถในเกมให้มีมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ แต่เดิมผมก็ว่ามันสมจริงแล้วมีระบบ เอ อี บี นะครับ ระบบป้องกันการชนทั้งหลายเนาะ มันก็ยังทำงานไม่ค่อยดีอยู่ดีแหละ รู้สึกว่าตรงนี้ก็จะมีคนขับรถตกน้ำนะครับ ก็นะ เราไปดูกัน รถวอลโว่นะ ใส่รถเขาไม่ได้มีขับสี่ เอ้ย รถเหมือนกันด้วย วอลโว่สีแดงเหมือนกันนะ ครับ รถคันนี้ไปขับสี่จริงๆนะ เห็นไหมว่าล้อหลัง ถ้าเหยียบคันเร่งนี่ ล้อหลังนะครับ เห็นไหมล้อหลังจะหมุนนะ เพราะถ้าเป็นรถขับหน้าล้อหลังมันจะไม่หมุนนะครับ แต่ผมไปดูดีกว่าว่าเกมนี้เรื่องระบบขับสี่ขับหลังขับหน้าอะไรเนี่ย มันจะสมจริงขนาดไหนแล้วเนาะ อ่ะ อ่ะเออนี่ไง Ragdoll Physics ทุกคน โอ้นี่ Ragdoll Physics ครับ เป็นฟิสิกส์ของตัวละคร แล้วก็ตื่นปิดเพลงก่อนนะ ไปที่ All Option ครับ เราปิด Dealership Music ซะ แต่มันเพราะจริงๆแล้วมันเพราะ นี่มิซูชิมะโอเค เอาคราวนี้ครับรุ่นเริ่มต้น อี เอส อ่ะ สีดำเลย ไป เราไปดูกันว่ารถขับสี่กับขับหลังเนี่ย เอ้ย ขับกับขับหน้าเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าถ้ารถขับสี่ล้อหลังมันหมุนใช่ไหมล้อหน้าแตะพื้น ล้อหลังลอย โอเค นะครับ เป็นตัว Outlander ตัวเริ่มต้นนะครับ ก็จะไม่มีราวหลังคาเนาะ ล้อก็จะลายเล็กกว่า โอเคครับ ร่องน้ำเดิม เอาแล้วรถกระบะทำไมคว่ำแบบนี้ เห็นไหมครับ มันจะขยับแต่ล้อหน้าล้อหลังไม่หมุน เออ อันนี้รถขับหน้าครับ เดี๋ยวผมจะลองนะ เดี๋ยวเรื่องอาชีพก็ดูก่อนมีอาชีพไหนบ้าง นี่ก็มีอาชีพที่เพิ่มเข้ามานะครับ ที่เป็น Interactive Job เนาะ Interactive Job ที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นอาชีพคนส่งพิซซ่านะครับ ก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเพิ่มเข้ามาหรือเขาแก้ปรับนะ แต่ที่แน่ๆคืออัปเดตนี้ก็เกี่ยวข้องกับอาชีพส่งพิซซ่าเนี่ยแหละครับ ก็เป็นกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ